ผมถามเพื่อนๆง่ายๆตอบตรงๆอย่าตอแหลนะ คุณว่าคุณจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ สมมติถ้าคุณจะลงทุนนะคุณต้องใช้เงินกี่บาท ที่คุณจะสร้างธุรกิจที่มันผลิตเงินได้เดือนละล้านบาทตอนนี้มีคนได้เดือนละ 2-3 ล้านละ อ่ะว่าคุณจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ถ้าคุณจะสร้างธุรกิจขึ้นมาสักหนึ่งธุรกิจที่มันจะผลิตเงินให้คุณเดือนละ3 ล้านบาท ตอนนี้มีคนรายได้เดือนละ3 ล้าน2 คนแล้ว คุณจะต้องใช้เงินเท่าไหร่หลักแสนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเป็นร้อยเป็นพัน นะโอเคต้องใช้เงินเท่าไหร่ คุณเก็ตไหมว่าโหมันต้องใช้เงินเยอะความรู้เยอะประสบการณ์เยอะหาเหวมากมาย แต่ทีเนี้ย คุณจะเห็นเด็กบ้านนอกบ้านนอกคนหนึ่งที่รายได้เดือนละ 3-4 แสนเต็มเลย เกลื่อนเลย ที่นี่เป็นที่ที่เด็กหรือคนธรรมดา สามารถมีรายได้แตะหลักแสนหลักล้านได้ที่อื่นมันรวยก็เพราะอะไรโปรไฟล์มันดี แต่เด็กบ้านนอกไอ้ยกตัวอย่างไอ้ดาว แม่บ้านมา10 ปีมาอยู่ที่นี่5 เดือนเดือนนี้10 วันมาได้ไป100,000เดือนนี้น่าจะได้ไม่ต่ำกว่า300,000คุณว่าแม่บ้านน่ะ แม่บ้านจะไปทำอาชีพอะไร คุณเข้าใจไหมแต่มาอยู่ที่นี่นะโดนฝึกโดนสอนโดนเทรน จนมันได้10 วัน100,000แต่มันไม่ใช่เรื่องเงิน นะ ทุกคนเข้าใจไหมที่นี่ไม่มีใครลงทุนเงิน ไม่มีใครเอาเงินแสนมาให้ ไม่มีใครเอาเงินหมื่นมาให้ ทุกคนแค่ซื้อสินค้าไปแดก กินเพื่อให้มั่นใจและจะออกไปทำธุรกิจได้ ไม่ได้มาสต็อกไม่ได้ให้มาลงทุน ไม่ได้มาใช้เงินเป็นแสนเป็นล้าน เข้าใจไหมแต่ให้กินสินค้ามั่นใจแล้วออกไปส่งต่อแค่นั้นเอง หลายๆคนถามว่าจะต้องลงทุนด้วยเหรอจะต้องเริ่มอ้าวคุณไม่กินสินค้าแล้วคุณจะไปขายยังไง เข้าใจหรือเปล่า โอเค บางคนบอกว่า40 ล้านประเมินค่าไม่ได้ ดอกนี้ใช้ไป เฉพาะค่าแอปพัฒนามาประมาณปีกว่าจ่ายเดือนละ2 ล้านไม่รวมอย่างอื่น เยอะ แล้วเป็นเงินส่วนตัวทั้งนั้น <laughs> เงินส่วนตัวทั้งนั้นนะเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้กู้ธนาคาร ได้เงินมาก็บริหารจัดการนะผมเนี่ยก็แรกๆไม่ได้ใช้ตังค์ทุกวันนี้ก็ไม่ใช้ตังค์ได้เงินมาก็พัฒนาแอป เดี๋ยวแอปเราเนี่ย จะไลฟ์สดได้ ไลฟ์สดได้สตรีมมิ่งได้
Super app.
แล้วก็แชทได้ ขายของได้ เนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้นะคนที่อยากจะมาทำที่นี่คนที่เหมาะนะ คนที่ไม่ต้องการคนที่จะมาทำที่นี่คนที่เหมาะนะหนึ่ง คือไม่อยากทำงานประจำแล้วชาตินี้ อันนี้เหมาะ สองคนที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยากจะมีบริษัทเป็นของตัวเองอันนี้